โอ้ไมลี่ได้ M&M ขวดเล็กจังเลย ส่วนเควนตินได้เต็มเครื่อง แล้วโซฟีก่ออะไรอยู่นะ โอ้โห เครื่องนั้นมันใหญ่กว่าของเควนตินซิกนั้นเนี่ย งั้นไมลี่เริ่มก่อนนะ แล้วเข้าไมลี่ กินให้อร่อยนะ โอ้โห ดูเหมือนฝาจะปิดแน่นมาก เธอไม่สามารถเปิดได้ พยายามเข้า ใช้แรงทั้งหมดที่เธอมี มันแน่นจังเลยอะพอกันทีฉันจะทำลายขวดนี้ด้วยถุงมือเดอะฮักของฉัน เป็นไงล่ะ อย่าทำให้ไมลี่โกรธ ตอนนี้ก็มานี่เลยขนมของฉัน โอ้ อร่อยจังเลย เป็นช็อกโกแลตที่นุ่มนวล ฉันคิดว่าเคนตินไปต่อได้แล้ว สุดยอดลูกกวาดทั้งหมดของฉันอยู่ในเครื่องนี้แล้ว อะไรเนี่ยแล้วเข้า มันไม่ได้ผลนะ ฉันทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เห็นนี่แล้ว ตรงนี้มีช่องใส่เหรียญด้วย วิเศษ ฉันหยอดเหรียญเข้าไปและเครื่องที่หัวหินจะให้ขนมฉันมา งั้นก็มาลองกันเลย จากนี้ก็หมุน ใช่แล้วลูกอมออกมาแล้วล่ะ น่ากินจังเลย แล้วก็อร่อยมากๆด้วย ฉันอยากได้ขนมมากกว่านี้ นี่มันสุดยอด เอ๊ะแล้วเหรียญไปไหนหมดแล้วอะเครื่องกินหมดแล้วเหรอ เมื่อกี้มีเหรียญต้องเยอะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะหั่นมันเอง เอาลูกกวาดมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย เยี่ยมมากได้ผล ตอนนี้ก็ได้กินขนมฟรีเพียบเลย ฉันคิดว่าตอนนี้ถึงตาเธอแล้วโซฟี เอาแย่ในที่สุดเลยกินลูกกวาดแค่ต้องหมุน แล้วก็รับมาได้ ได้แล้ว ว้าว อร่อยจังเลย ฉันต้องการมากกว่านี้ เฮ้ทำไมไม่หมุนล่ะ เจ้าเครื่องบ้าขนมมาให้ฉันนะ โอ้อย่ากดฉันเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่ต้องให้ขนมฉันขนาดนี้ก็ได้ทุกคนวิ่งแล้ว เรากำลังถูกโจมตีด้วยลูกกวาด โอ้ไม่นะฉันจะลมโอ้ยดูเหมือนการโจมตีจะจบลงแล้ว โอ้โห ขนมมหาศาลที่หล่นออกมาดูนี่สิรีบกินกัน ทำไมฉันถึงได้ช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆแบบนี้อะเล็กเท่านิ้ว และฉันโชคดีมากด้วยช็อกโกแลตแท่งใหญ่ แล้วช็อกโกแลตของฉันอยู่ที่ไหนอะ เขาไม่ให้ช็อกโกแลตฉันเหรอ งงจังเลยไมลี่ งั้นฉันเริ่มก่อนนะ เอาล่ะ ฉันสามารถจัดการมันได้อย่างรวดเร็ว ฉันมีแหนบด้วยที่มันขึ้นมันจะได้ไม่หล่น โอ้แต่รู้อะไรไหมฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วล่ะ ฉันจะใส่ช็อกโกแลตลงไปในนมแก้วหนึ่ง และพอมันละลายในนม มันจะกลายเป็นนมช็อกโกแลต เจ๋งไปเลยคิดได้ไง ตอนนี้ก็มาลองกัน โอ้โห อร่อยจังเลย ฉันชอบนะ เควนตินเธอไปต่อได้แล้ว จริงปะโอ้เย่ตอนนี้ฉันจะได้กินช็อกโกแลตแท่งแสนอร่อยโซฟีต้องการอะไร
No.
ให้ฉันแบ่งเหรอ ไม่มีทางเป็นของฉันคนเดียวนะ ก็ได้อ๋อฉันรู้อะไรแล้วล่ะ ถ้าฉันปรับอุณหภูมิแอร์ล่ะ แล้วช็อกโกแลตของเขาก็จะละลายในมือไปเลย แบบนี้ก็ไม่มีใครได้กินช็อกโกแลตทั้งนั้น มันนี่เลย เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ช็อกโกแลตของฉันละลายเหรอ ฝันร้ายชัดๆ ฉันยังไม่ทันได้ลองด้วยซ้ำมันละลายด้วยความเร็วแสง แย่ที่สุด มือของฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลตเลย แต่ว่ายังไงก็กินได้อยู่ดี โอ้ใช่ นี่มันอร่อยมากๆเลย แล้วพวกเธอหัวเราะอะไรกัน ตาเธอแล้วนะ ลองได้แล้ว ส่วนฉันไม่มีอะไรนี่ โอ้นั่นเสียงอะไรอะแม่จ๋าเขาส่งช็อกโกแลตมาให้ฉันด้วยเฮลิคอปเตอร์มันจะทับเราแล้ว เร็วเข้าเพื่อนๆหยิบที่พ่นไฟขึ้นมาแล้ว เราต้องรีบละลายช็อกโกแลตโดยด่วน เอาไม่นะ ระวัง โอ้ เราเต็มไปด้วยช็อกโกแลตอะฮะ แต่มันอร่อยมากเลย น้ำมันน้ำบรอกโคลีจิ๋วเหรอฝันร้ายแล้วโซฟีได้ปกติน่าขยะแขยงไม่อยากจะเชื่อ เควนตินได้แก้วใหญ่ที่สุด และมันเหม็นเขียวมาก ไมลี่ได้เริ่มก่อน มันน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันไม่อยากดื่มสักนิด แต่ก็ต้องทำโอ้เหม็นเขียวสุดๆ ฉันไม่เคยดื่มอะไรที่แย่ขนาดนี้มาก่อน เดี๋ยวก่อนนะ เธอต้องกินนี่ด้วยสิ ขอบคุณนะเควนติน เราเข้าโซฟี เธอเริ่มได้แล้ว อะไร ฉันไม่อยากเลยอะมันแย่จริงๆ ต้องปิดจมูกไว้ก่อนจะได้ไม่ได้กิน ตอนนี้ก็ลองได้แล้วมั้ง เอาละเป็นไงเป็นกัน โอ้ยน่าขยะแขยง ฉันจะไม่กินมันอีกแล้ว
No.
ได้ยังไงกัน โอ้ ฉันนึกไอเดียได้แล้ว โซฟีอยากได้น้ำสตรอเบอรี่ปั่นไหม เยี่ยมมาก งั้นก็เอาน้ำสตรอเบอรี่ไปเลย เดี๋ยวฉันจะเอาน้ำยาออกไปเอง ขอบคุณนะเควนติน น้ำสตรอเบอรี่ปั่นยังไงก็ดีกว่าน้ำบรอกโคลี่อยู่แล้วอะทำไมมีรสของบรอกโคลี่ล่ะ เธอล้อฉันเล่นยังไงเนี่ยฝันร้ายชัดๆ ฉันไม่เชื่อใจเธออีกแล้ว ฉันคิดว่าออกไปก่อน เควนตินตาเธอแล้วล่ะ ฉันมีแก้วใหญ่ที่สุด ฉันไม่กินบรอกโคลี่หรอก และจะไม่ดื่มสมูทตี้ด้วย โอ้โห มันมีเยอะแค่ไหนกันเนี่ย ทำไมมันยังไม่หมดอีกอะอะไรกัน ทำไมมันยังไหลอยู่เลย มีเยอะแค่ไหนกันเนี่ย มันกลับมาเองในแก้ว ก็ได้ตังก็เททิ้งไปเลย และมันก็กลับมาอีกแล้ว โซฟีแห้งได้ไงเนี่ย เมื่อกี้ยังเต็มไปด้วยน้ำคลี่อยู่เลย ฉันกำจัดมันไม่ได้ ไม่ฉันไม่ลองกินหรอกโยนทิ้งไปเลย พอแล้วฉันทำได้ ไม่ต้องกินแล้วล่ะ โอ้ไม่นะ มันกลับมาเทที่ฉันได้ยังไงเนี่ย น่าขยะแขยง ตลกจังเลยเควนติน แล้วก็เหม็นด้วย โอ้เย่ฉันได้ซีเรียลกล่องใหญ่แล้วก็นมหนึ่งแก้ว ส่วนฉันได้ซีเรียลแล้วก็นมขนาดกลาง ส่วนฉันได้ซีเรียลห่อเล็กๆแล้วก็นมหนึ่งแก้วเล็กๆพอๆกันนะทำไมโชคร้ายขนาดนี้มันของอร่อย โอเค กินกันได้ แต่ขนาดที่เล็กไม่ได้หมายความว่าเราต้องรีบกินด้วยนะ เราต้องการชามเล็กๆสบเทนมแล้วก็ซีเรียลลงไป อาหารเล็กๆแบบนี้ก็ต้องกินด้วยมือเล็กๆด้วย ใช่แล้ว ฉันรู้สึกเหมือนตุ๊กตาเลย เพราะอาหารมันจิ๋วมาก อร่อยจัง เออใช่ หมดแล้ว เควนตินตาเธอ ฉันเอง ฉันได้ซีเรียลกล่องปกติ มาลองกัน โอ้ใช่ อร่อยจังเลย ฉันไม่ชอบล้างจานนะเพราะงั้นเทใส่ปากลงไปเลยทีเดียว จากนั้นก็เทนมตาม โอ้ใช่ นี่มันสุดยอด โซฟีอย่าหัวเราะฉันนะ โทษที แต่เธอทำให้ฉันหัวเราะเองนะ โอ้ โอ้โห ฉันมีซีเรียลเต็มหน้าเลย แต่ก็มาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยจัง ไมลี่เหลือเธอคนเดียวแล้ว ใช่แล้วล่ะ ฉันไม่รู้ว่าจะกินซีเรียลห่อใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไงกัน แต่ว่าฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยมแล้ว ตามฉันมาเพื่อนๆ ก่อนอื่นฉันต้องการอะไรใหญ่ๆ ก็อย่างเช่นชามที่ทำมาจากสระว่ายน้ำแบบนี้นี่ไง ดูนี่นะ ฉันเทนมลงไปแล้ว ตอนนี้เหลือแค่เทซีเรียล เอาล่ะ ตอนนี้เราก็สามารถว่ายน้ำแล้วก็กินได้ ใช่ นี่มันสุดยอดไปเลย มันคือความฝันอันยิ่งใหญ่ของฉัน ใช่แล้วเจ๋งไปเลยอันเนี้ยอ่ะฮะ ทั้งเจ๋งและอร่อย วิเศษไปเลย กดติดตามช่องของเราเธอจะได้ไม่พลาด challenge สนุกและก็อร่อยแบบนี้ อยู่กับเรายิ่งสดใสยิ่งขึ้นแล้วเจอกันใหม่นะ bye